สอนลูกให้มีเหลี่ยม เรื่องเล่าของพ่อคนหนึ่งนะคะ โลกใบนี้ไม่ได้ใจดีกับคนซื่อเกินไป พ่อคนหนึ่งตัดสินใจสอนลูก ไม่ใช่ให้เป็นคนร้าย แต่ให้เป็นคนรอด เพราะเขาเชื่อว่าความดีเพียงอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีเหลี่ยมพอจะปกป้องตัวเองจากเกมของคนอื่น เย็นวันหนึ่งในบ้านไม้เก่า พ่อกับลูกนั่งอยู่บนระเบียง ลมพัดเอื่อยๆ พ่อหยิบหมากรุกขึ้นมา เรียงบนกระดานแล้วพูดเสียงเรียบว่า ลูกเอ๋ย ชีวิตมันไม่ต่างจากหมากรุกหรอกนะ ถ้าเราเดินแบบตรงไปตรงมาเกินไป เราจะกลายเป็นเบี้ยที่ถูกบีบตั้งแต่ต้นเกม ลูกชายมองหน้าพ่อแล้วถามว่า งั้นพ่อจะให้ผมเป็นคนเจ้าเล่ห์หรือครับ พ่อยิ้มบางๆแล้วส่ายหัว ไม่ใช่เจ้าเล่ห์แต่ต้องมีเหลี่ยม เพื่อจะไม่ถูกใครกินฟรีไงล่ะ จากนั้นพ่อก็เริ่มเล่าเรื่องราวทีละบทเรียน เหมือนถ่ายทอดเก้าเหตุผลที่กลายเป็นหลักคิดของชีวิต 1. อย่าให้ใครเอาเปรียบง่ายๆ พ่อเล่าเรื่องสมัยเรียน เพื่อนทั้งซอยชอบโยนงานให้เขาทำคนเดียว ตอนนั้นเขายอมเพราะคิดว่าความดีจะทำให้คนเห็นค่า แต่ผลลัพธ์คือเพื่อนสบายตัวเองเหนื่อย ลูกจำไว้นะ ใจดีได้แต่ต้องไม่ยอมให้ใครขี่คอ 2. โลกธุรกิจคือเกมผลประโยชน์ พ่อเคยลงทุนกับเพื่อนสนิทโดยไม่อ่านสัญญาให้ดี ท้ายที่สุดทุกอย่างถูกโกงไปจนหมด ลูกอย่าเชื่อใจใครจนไม่เหลือสติ ความซื่อบื้อมันแพงกว่าทองคำที่หายไป 3. การเจรจาคือศิลปะแห่งชีวิต ครั้งหนึ่งพ่อทำงานหนักกว่าคนอื่น แต่ไม่กล้าพูด ไม่กล้าขอขึ้นเงินเดือน ผลสุดท้ายคนที่พูดน้อยกว่ากลับได้เงินมากกว่า โลกให้รางวัลกับคนที่กล้า ไม่ใช่คนที่แค่ทน 4. รู้ทันใจคนคือเกราะชั้นดี พ่อเคยไว้ใจเพื่อนร่วมงานที่ยิ้มเก่ง แต่สุดท้ายถูกแทงข้างหลัง เพราะไม่สังเกตคำพูดและท่าทีเล็กๆ ลูกต้องมองลึกกว่ารอยยิ้ม เพราะบางรอยยิ้มก็ซ่อนมีดไว้ข้างหลัง 5. การแข่งขันไม่ใช่เรื่องยุติธรรม พ่อเล่าเรื่องการสอบชิงทุนที่เขาแพ้ให้กับคนที่เตรียมคำตอบอย่างแยบยลกว่า ความรู้สำคัญแต่การเข้าใจเกมก็สำคัญไม่แพ้กัน 6. เหลี่ยมคือการป้องกันไม่ใช่การทำร้าย พ่อเคยถูกใส่ร้าย แต่เพราะเขามีหลักฐานทุกครั้งที่ประชุมจึงรอดมาได้ 7. คนที่มีเหลี่ยมย่อมสร้างความน่าเกรงใจ พ่อเล่าว่าคนที่กล้าปกป้องเส้นเขตของตนเองจะได้รับความเคารพเสมอ คนที่โลกไม่กล้าเหยียบคือคนที่กล้าวางเส้นขีดให้ชัด 8. โลกของผู้ใหญ่เต็มไปด้วยการเลือกปฏิบัติ พ่อเคยพลาดตำแหน่งงานทั้งที่ทำงานหนักกว่า เพราะมันถูกมอบให้กับคนที่มีเส้นสาย ลูกเอ๋ย โลกไม่แฟร์ แต่ถ้าเรามีเหลี่ยม เราจะหาทางเอาตัวรอดได้ โดยไม่ต้องร้องไห้กับความไม่ยุติธรรม 9. ความซื่อบื้อครั้งเดียวอาจกลายเป็นบาดแผลไปตลอดชีวิต พ่อเล่าเรื่องเงินเก็บทั้งชีวิตที่หายไปเพราะความไว้ใจผิดคน ลูกจำไว้ เจ็บที่แผลกายยังหาย แต่แผลใจจากการถูกหลอกไม่มีวันลบออก เป็นยังไงคะ 9 ข้อ สอนลูกให้มีเหลี่ยม อย่าลืมนะคะ โลกมันไม่ได้หมุนด้วยความซื่ออย่างเดียวหรอก ถ้าสอนลูกให้ซื่อตรงเกินไป วันหนึ่งเขาอาจจะเป็นฝ่ายเจ็บเอง คนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องกล้าสอนให้ลูกมีเหลี่ยม รู้จักป้องกันตัวเอง รู้จักดูคน รู้จักวางตัว เพราะเหลี่ยมไม่ใช่การโกง แต่คือเกราะป้องกันชีวิต ถ้าเราสอนลูกให้มีเหลี่ยมตั้งแต่วันนี้ วันข้างหน้าลูกเราจะไม่ใช่แค่คนดี แต่จะเป็นคนดีที่อยู่รอดในโลกจริงได้ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก inmyheartstory นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ